สวัสดีครับใจสิงห์
สวัสดีครับผมใจสิงห์ศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ
วันนี้ปิดเกมเร็วเหลือเกินยกแรกเอง
ใช่ครับก็ไม่คิดว่าจะปิดไวเหมือนกันครับเพราะว่าเขามาไวมากครับ
อืม โดนอาวุธคู่ชกบ้างไหมเนี่ยวันนี้
ก็โดนนิดหน่อยครับโดนหมัดครับเขามาไวครับ
เป็นไงบ้าง
ก็มึนๆอยู่ครับ
แล้วคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
<laughs> ก็คิดว่าป้องกันตัวให้ดีแล้วก็โต้หนักๆครับเพราะว่าเขาโดนหนักๆไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ
ไอจังหวะแรกเตะแข้งซ้ายไปดังเปี้ยงเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นได้เสียงเฮตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าเขาไม่บังอาวุธเลยครับ แต่ว่าเขาจ้องจะต่อยเราอย่างเดียวเขาไม่บังอาวุธเลยครับแล้วก็เปิดช่องทางให้เราเตะก้านคอได้ครับ
อืม ตอนแรกเราวางเกมวางแผนมายังไงบ้างครับ
ก็ กะว่าจะดูเชิงว่าเขาจะมายังไงเขาประชิดไวมากครับก็เลยต้องรีบออก ให้หนักๆครับ
คิดว่าถ้าครบยกเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับเพราะว่าเขามาไวแล้วก็ เขาใหญ่กว่าด้วยครับสูงกว่าครับ
ไอจังหวะหัวก้านคอตอนนั้นคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหม
ไม่น่าลุกครับเพราะว่าเต็มข้อเลยครับ
ลูกนี้ลูกซ้อมเลยไหม
ก็ฝึกซ้อมมาโดยเฉพาะครับเพราะว่าเขามีหมัดเขาเวลาเขาต่อยมือเขาจะตกครับ
อืม วันนี้เห็นจุดบกพร่องตัวเองบ้างไหมเนี่ย
ก็ ความไวครับผมยังช้าครับเอาอาวุธช้าแล้วก็ เอาอาวุธช้าแล้วก็แบบยังติดถอยหน่อยครับ
วันนี้ก็ยังถอย
ครับ
ไฟต์ที่แล้วเราถอยไหม
ก็ถอยครับแต่ว่าก็ต่างคนต่างแลกน้องเขาชิงเดินก่อนก็เลยต้อง
พูดถึงนวมเล็กหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ก็นวมเล็กก็สนุกไปอีกแบบครับแต่ตื่นเต้นครับมัน ป้องกันยากครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็สนุกไปอีกแบบครับแต่ป้องกันยากมากครับ
เริ่มคุ้นชินยังครับ
ก็เริ่มคุ้นชินแล้วครับจากที่ต่อยไฟต์แรกก็ใส่นวมเล็กซ้อมแล้วก็เริ่มรู้จักระบบป้องกันตัวดีขึ้นครับ
นวมเล็กกับนวมใหญ่แตกต่างกันยังไงบ้างครับความรู้สึกเรา
แตกต่างกันยังไงมันนวมเล็กมันโดนแล้วมัน ร่วงได้เลยครับมัน นวมใหญ่เรายังมึนๆเราป้องกันง่ายกว่านวมเล็กครับนวมใหญ่ครับ
ระหว่างมวยไทย5ยกกับ3ยกตอนนี้ เลือกเส้นทางไปทางไหนดีวะ
ก็ ถ้าเลือกเส้นทางก็ผมก็ต้องไปควบคู่กันเพราะว่าผมก็มาจากมวยไทย5ยกนะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาส จาก3ยกถ้าไปวันใหญ่ก็อยากยินดีอยากไปเหมือนกันครับอยากมีโอกาสได้ไปวันใหญ่เหมือนกันครับ
อืม เพราะอะไรครับ
ก็ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนครับแค่มาวันลุมพินีผมได้โบนัส2รอบนี้ชีวิตผมเปลี่ยนมากครับผมนำเงินไปช่วยแม่ช่วยอะไรแบ่งเบาภาระได้เยอะครับ
อืม700,000นี่ก็แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้เยอะเลย
โอ้เยอะเลยแล้วครับแบบ ชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
ถ้าได้เข้าวันใหญ่อีกชีวิตจะเป็นไงครับ
โอ้ผมว่าสุขมันไม่ถึงว่าสุขสบายแต่ก็ว่าไม่มีอดไม่มีอันนี้ครับ
อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ
วางแผนอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างครับ
ก็ ไปเรื่อยๆครับแล้วแต่ว่าโปรโมเตอร์จะให้ต่อยกับใครก็ไปเรื่อยๆโชว์ฟอร์มดีๆอาจจะมีโอกาสได้เข้าวันใหญ่ครับ
เรื่องน้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็135ก็พอดีครับค่าน้ำอะไรก็ลดพอดีครับไม่มีปัญหาครับ ประมาณ 135นะครับ
อืม อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ ก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณบอสชาตรีขอบคุณเสี่ยสมหมายครับแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่แล้วก็ ครอบครัว คนรักของผมแล้วก็แฟนมวยแฟนคลับที่ว่าตามเชียร์ผมครับ ผมทำได้แล้วผมก็จะโชว์ฟอร์มแล้วก็รักษามาตรฐานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
โอเคครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ